จริงๆการเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์และการเลี้ยงหมูขุนเนี่ยการทำฟาร์มหมูเนี่ยมันมีความเสี่ยงมีปัจจัยเสี่ยงเรื่องความผันผวนของราคามากเลยครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยราคาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ demand supply เลยมันไม่มีตัวอื่นที่เป็นตัวกำหนดของขาดเมื่อไหร่เนี่ยเราจะสามารถได้ราคาที่สูงขึ้นได้แต่หมูเนี่ยมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากถ้าเมื่อไหร่ของเหลือเนี่ยทุกคนจะพร้อมแย่งกันขายช่วงราคาขาลงนะครับมีคนเทขายราคานี้ก่อนเนี่ยคิวเราที่เราขายประจำอยู่ก็จะหายไปเราก็ต้องเดือดร้อนก็จะแข่งกันลดราคาแล้วทีนี้มันเลยกลายเป็นว่าความผันผวนช่วงขาลงเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะ เลี้ยงหมูเนี่ยต้นทุนหลักๆคือค่าอาหาร หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ววัตถุดิบอาหารสัตว์เนี่ยมันแพงขึ้นเราก็มีต้นทุนที่สูงขึ้นต้องบอกว่ากลไกตลาดเนี่ยมันเป็นอะไรที่คนเลี้ยงหมูเนี่ยจะต้องมีสายป่านที่ยาวถ้าใครที่มีทุนสำรองหรือมีสายป่านที่ยาวเนี่ยก็จะสามารถอยู่ในธุรกิจต่อไปได้จากที่ผ่านมาเนี่ยในช่วง เอ เอส เอฟ เนี่ยเราจะเห็นได้เลยจากหลายฟาร์มที่เกิดโรคระบาดในฟาร์มไม่มีทุนพอที่จะอยู่เลี้ยงต่อเนี่ยเขาก็จะหายจากวงการนี้ไปหลังจาก เอ เอส เอฟ แล้วเราจะมาเจอหมูเถื่อนอีกหมูเถื่อนเนี่ยคนที่เจอโรคมาอยู่แล้วเนี่ยก็หนักอยู่แล้วเนาะยังรอดอยู่ได้เนี่ยมาเจอหมูเถื่อนอีกทำให้ราคาหมูขุนตกไปอีกเนี่ยก็ทำให้เขาอยู่ไม่ได้อีกเหมือนกันก็มีอีกส่วนหนึ่ง